สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นประตูที่1นะคะของทางเข้าบ้านเนาะ เดี๋ยวพาไปดูประตูที่2ด้วยกันนะคะ เพราะว่าอันนั้นจะเป็นประตูที่เข้าหลักมากกว่าค่ะ โอเคค่ะ ก็อันนี้จะเป็นอีกประตูหนึ่งนะคะ ที่จะเข้าทางด้านที่2ค่ะ ซึ่งถ้าเข้ามาปุ๊บอะค่ะ ก็จะเจอแบบเป็น living area อยู่ทางโซนนี้เนาะนะคะ ตรง living area ตรงนี้ค่ะ ก็กำลังดูอยู่ว่าจะเอาทีวีไว้ตรงนี้ หรือว่าจะเอาไว้แบบทางข้างนี้ดีนะคะ แต่คิดว่าน่าจะไว้ทางข้างนี้มากกว่า เพราะว่าพวกบริเวณปลั๊กไฟอะไรแบบอยู่ทางด้านตรงนี้เนาะนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบโซฟาใหญ่ๆเนาะที่แบบจะนั่งตรงนี้ จริงๆอยากได้แบบเป็นแบบโซฟาสีขาวเนาะแต่ว่าอาจจะมีเก้าอี้เล็กๆนะคะ เอาไว้ตั้งอีกอันนึงนะคะสำหรับโซนนี้ค่ะ เผื่อเวลามีใครมาที่บ้านใช่ไหมคะโซนนี้ก็จะเอาไว้ทำเป็นห้องทำงานนะคะ หรือถ้าแขกมาก็จะให้มาที่โซนนี้ แล้วก็โซนนี้ค่ะจะเอาไว้ทำเป็น work from home area ด้วยเนาะหรือเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์ที่เราจะทำงานนะคะ เดี๋ยวมาดูห้องนี้กันค่ะ ห้องนี้ก็ พื้นนะคะมันจะเป็นพื้นกันลื่นเนาะเผื่อวันหนึ่งเราแก่ตัวไปนะคะ ก็จะใช้ห้องนี้ได้แบบไม่ต้องกลัวล้มเลยนะคะ ตรงนี้จะไว้เป็นโต๊ะทำงานนะคะ หันหน้ามาทางนี้นะคะ ซึ่งตรงนี้เผื่อเราเหนื่อยใช่ไหมก็จะทำแบบเป็น sofa bed ในช่วงตรงนี้ นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางด้านหลังบ้านเนาะ เรามาดูกันต่อค่ะ ฝั่งต่อมาฝั่งนี้นะคะ <laughs> จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราจะวางทีวีไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เป็นทีวีที่หันหน้าไปทางนู้นได้นะคะ แล้วก็หมุน นะมาดูทางด้านนี้ได้เวลาเราทานข้าวนะคะ โต๊ะทานข้าวเนี่ยก็จะอยู่ประมาณบริเวณนี้นะ แล้วก็ส่วนโซนตรงนี้ค่ะจะเป็น pantry นะคะ เผื่อเวลาเราจอดรถนะซื้อของเสร็จนะคะ เราก็เปิดกระจกแบบรับของมาได้เลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเคาน์เตอร์นั่งทานกาแฟเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆค่ะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นแบบที่เก็บจานชามที่เราใช้บ่อยๆนะคะ แล้วก็พวกเคาน์เตอร์กาแฟต่างๆนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ลำดับถัดมาค่ะ มี pantry เล็กใช่ไหม ต่อกับโต๊ะทานข้าวนะคะ เราก็จะพามาดูห้องครัวเนาะ ห้องครัวเนี่ยทางโครงการเขาก็เตรียมไว้ให้เราแล้วประมาณนึงเลยนะคะ มีเตาดูดควันเรียบร้อยนะคะ มีเตาแก๊สเรียบร้อยนะ แล้วก็มีพวก shelf ต่างๆไว้ให้เรานะคะ แต่มันอาจจะยังไม่ได้มีของอะไรประมาณนี้เนาะ ตรงนี้พี่ออยจะเก็บตู้เย็น แล้วก็จะไว้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องล้างจาน หรือว่าเป็นแบบพวกเครื่องซักผ้านะคะ จะอยู่ในบริเวณประมาณนี้ และอาจจะมี storage นิดนึงนะคะ ถ้าเราเดินออกมาตรงนี้ ก็จะเชื่อมต่อกับห้องแม่บ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะของแม่บ้านนะแล้วก็จะเป็นแบบห้องนอนของห้องแม่บ้านนะคะ จะอยู่ที่ตรงนี้ เปิดไม่ได้นะทุกคนแบบไม่มีกุญแจนะคะ เดี๋ยวไว้จะเปิดให้ดู สิ่งที่พี่ออยอยากได้มากๆเลย คือ storage ทางด้านนี้ อยากได้ storage ที่แบบเอาไว้เก็บอุปกรณ์ต่างๆนะคะ แบบของญี่ปุ่นนะคะเนาะที่เขาจะได้รู้ว่าเออเรามีของเยอะมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไงบ้าง ออกมานะคะ ก็จะกลับมาเจอ pantry ของเราตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็จะเจอห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านนี้เนาะ เดี๋ยวตรงนี้ก็คงจะต้องแบบใช้เป็นฉากนะคะ เพื่อกันโซนเปียกกับโซนแห้งแล้วก็เปิดไฟให้ดู คือชอบกระเบื้องห้องน้ำเขามากเลยทุกคน กระเบื้องห้องน้ำแบบสวยอะค่ะ เป็นแบบลายหินอ่อน สี taupe นะคะ สีที่พี่ออยชอบ นี่มันก็จะแบบมีกระจกแบบบานใหญ่ไว้ให้เราได้ดูแบบตรงนี้ด้วยนะคะ ไปกันต่อค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของเล็กๆนะคะ จริงๆมันก็กว้างอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สูงมากนะคะ ก็คือจะลึกไปถึงตรงด้านนี้เลยเนาะ คือคิดอยู่เหมือนกันค่ะว่าถ้าเอาน้องหมาที่บ้านมาเลี้ยงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยเราก็จะกั้นไว้เป็นซอกเลี้ยงน้องหมานะคะ อยู่แบบเป็นบริเวณนี้ไปเลยนะคะเดี๋ยวเราไปขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ พื้นที่นี่สีมันสวยนะคะ สีมันดูแบบสะอาดตาดีนะคะ แล้วก็บันไดก็ดีค่ะ บันไดแข็งแรงนะคะ แล้วก็แบบมีลวดลายที่สวยงามเนาะ ตรงนี้ก็อาจจะทำเป็นแกลเลอรี่เล็กๆนะคะ ติดมากนะ ตรงนี้นะคะขึ้นมาเราก็จะเจอเป็นแบบ living ข้างบนเนาะ ตรงนี้ค่ะด้านนอก พี่ออยกะว่าเดี๋ยวจะกั้นข้างนอกนะคะทำเป็นห้องพระนะ แต่ว่าติดแอร์นะคะ กั้นบริเวณข้างนอกออกมานะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะไว้เป็นแบบห้องนั่งเล่น เป็นพื้นที่นั่งเล่นนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะทำแบบเป็นตู้โชว์เก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ โครงการนี้มันจะดีอย่างหนึ่งคือ เหมือนจะมี Master Bedroom อะค่ะ2ห้อง เดี๋ยวเรามาดูห้องแรกกันนะคะ Master Bedroom ห้องที่1ค่ะ ก็จะเป็นห้องนี้เนาะ โครงการแถมแอร์มาให้1ตัวนะคะ ที่เขาแบบแถมมาให้เนาะ ก็ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะทำคิดว่าจะทำเป็นบริเวณเตียงนะคะ แล้วก็จะเป็น sofa bed อันนึง มีทีวีอะไรประมาณนี้นะคะ ไว้ให้นั่งอ่านหนังสือได้โต๊ะทำงานเล็กๆ1ตัวนะคะ เพิ่มเติมกลับมาค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็กะว่าเดี๋ยวจะกั้นห้องนะคะ แล้วก็ทำเป็น walk-in closet ก็อยู่ที่ว่า interior เขาแบบดีไซน์มาเป็นแบบไหนนะคะ แต่ถ้าใครมีไอเดียก็บอกได้นะคะ เรามาดูห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำจะอยู่บริเวณนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบลายหินอ่อนนิดหน่อยเนาะ จะเป็นแบบบริเวณนี้เลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีตัวที่กระจกตรงนี้ค่ะ ที่เขาแบบวางตั้งมาไว้ให้อยู่แล้วเนาะ เป็นกระจก พร้อมกับ rain shower นะคะ อยู่ทางด้านบนเนาะ ตรงนี้ มีที่ไว้นั่งด้วยนะคะสำหรับแบบอาบน้ำหรือวางของเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ สิ่งที่พี่ออยอยากพาไปดูคือวิวนะคะ คือชอบมากเลย เปิดออกมาแล้วมันแบบทุกคนจริงๆเรารู้สึกว่ามันเสียพื้นที่เนาะตรงบริเวณระเบียงอะเพราะมันก็กว้างเหมือนกันนะคะ แต่แบบพอมองออกมาแล้วมันเจอวิวแบบนี้ค่ะทุกเช้าอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าทำให้เราแบบเลือกหลังนี้ด้วยนะคะ ชอบมาก สดชื่นมาก ตื่นมาแบบทุกวันนอนแล้วก็มองออกมาซ้ายมือเจอวิวแบบนี้ทุกวันก็คงรู้สึกแบบ สดชื่นทุกวันที่ตื่นเลยนะคะ ตรงนี้จริงๆอาจจะแบบทำเป็นต้นไม้เล็กๆอะไรเงี้ยมาวางค่ะ จริงๆอยากวางต้นไม้ปลอมเพราะว่าแบบกลัวว่ามันจะออกมาแล้วมันตายอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวดูอีกทีนึง จริงๆถ้าเลือกได้อยากกั้นนะคะ แต่ว่า ไว้เดี๋ยวค่อยทำอีกทีนึงเนาะ ก็จะเป็นสำหรับห้อง Master Bedroom ห้องที่1ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู Master Bedroom ห้องที่2นะคะ เสียงอาจจะก้องนิดนึงแล้วก็หายใจไม่ค่อยออกนะคะทุกคน นะ มาดูกันต่อมานะคะ จริงๆถ้าเราเปิดตรงนี้ไว้อาจจะดีก็ได้นะ เนี่ยค่ะโซนที่บอกว่าจะมาเป็นห้องพระเนาะ มองออกมามันก็จะแบบเขียวมากนะคะ fresh ออกซิเจนเยอะค่ะ ลำดับถัดมาค่ะ เรามาดูกันเพิ่มเติม ห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นอีก Master Bedroom หนึ่ง ห้องกว้างมากนะคะ เดี๋ยวขอเปิดหน้าต่างก่อนเนาะ คือระเบียงห้องเนี้ยกว้างมาก ขอพามาดูระเบียงก่อนนะคะ เนี่ยเปิดออกมามันก็ได้เจอวิวแบบนี้เหมือนกัน ทุกคนดูนะ คือมันแบบ มันไม่มีใครอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเราเลย มันก็รู้สึกทำให้แบบเราแบบรู้สึก private นะคะ ชอบเนาะ แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ กว้าง ซีลิ่งแบบสูงมากนะคะ สไตล์ทรงนอร์ดิกเหมือนกัน แต่จริงๆที่เนี่ยเขาไม่ได้ใช้เป็นทรงนอร์ดิกนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นแบบทรงเรือนไทยร่วมสมัย เนาะ ตามคอนเซปต์ของโครงการค่ะ อันนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom ห้องที่2นะคะ เตียงก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ หัวเตียงเนาะ แล้วก็อาจจะตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าตรงนี้ค่ะ ที่พี่ออยจะทำไว้เนาะ กะว่าจะทำไว้เป็นโต๊ะทำงาน มองออกไปก็จะเห็นโซนเขียวๆเหมือนกัน นะคะ เนี่ยหันหน้าเข้าตรงนี้เลยเนาะ เป็นโต๊ะทำงานมันก็จะได้แสงธรรมชาติ น่าจะแบบสวยดีนะคะ แล้วก็เป็นโซน ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำห้องนี้ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ นะ ก็จะเป็นในแง่ของโซนห้องน้ำเป็นประมาณนี้เหมือนกันนะคะ ก็มีอุปกรณ์อะไรแบบนี้ให้เราเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องสุดท้ายกันค่ะ ห้องนอนที่ 4 นะคะ เป็นไซส์เล็กลงมา ห้องนอนที่ 4 นะคะ อยู่ทางด้านนี้เลย เป็นห้องนี้ค่ะ ห้องนี้นะคะ ห้องนี้แสงดีมากนะคะ แสงมันสวยอะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่า กระจกมันก็แบบบานใหญ่ดีนะคะ จริงๆพี่ออยชอบห้องนี้นะ มันไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แล้วมันก็ดูแบบแสงเข้าอะไรเยอะ และที่ชอบสำหรับห้องนี้ค่ะ ชอบกระเบื้องห้องน้ำห้องนี้เนาะเขาจัดออกมาแล้วแบบมันดูดีนะคะ มาดูกัน เนี่ยทุกคนสีห้องน้ำมันเหมือนห้องข้างล่างเลย นะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบประมาณนี้ เนี่ยกระเบื้องแบบลายหินอ่อนนะคะ สวยงามดีเนาะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะก็พาไปดูแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้เนาะสรุปอีกทีค่ะ ก็จะเป็นบ้าน 2 ชั้นนะคะ พื้นที่ 237 ตารางเมตรนะคะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ ด้านล่างมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำเนาะด้านบนมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำนะคะ จอดรถได้ประมาณถ้าตามโครงการก็คือ 3 คันเนาะแต่พี่ออยว่าอาจจะ 2 คันแล้วก็บวกอีโคคาร์อีก 1 คันนะคะ ก็ EP แรก EP นี้พาให้ทุกคนแบบลองมาได้ดูก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้ทุกคนลุ้นค่ะว่าบ้านจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ถ้าใครมี interior มีอุปกรณ์เกี่ยวกับการตกแต่งบ้านแนะนำนะคะ ก็แนะนำพี่ออยมาได้นะ ไม่ว่าจะเป็นในช่องทางไหนก็ตามนะคะ จริงๆมีสไตล์ที่เราชอบอยู่ในใจเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังดูอยู่ว่าอยากให้มันออกมาเป็นรูปแบบไหน พี่ออยอยากให้บ้านออกมาดูแล้วอบอุ่นนะคะน่าอยู่เนาะแล้วก็ดูเก็บของได้สะอาดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เป็นที่ที่เราอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเราสงบเนาะเพราะว่าถามว่าจะดูฮวงจุ้ยไหมยังคิดอยู่ค่ะว่าจะดูไหมเนาะแต่ว่าถ้าจะดูจริงๆยังไงก็อาจจะอัดมาเป็นอีก EP นึงให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยว EP ถัดๆไปทุกคนอาจจะเห็นสเก็ตนะคะของ interior เนาะที่เราแบบดูไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอามาแชร์กับทุกคนค่ะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อยู่บ้านให้มีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ